วันนี้จะเดินทางจากสถานีอุสตันไปที่ Coventry ค่ะ
ตอนนี้นะคะรีวิวนิดนึงเรานั่งอยู่บนรถไฟนะคะ
ใช่ไปหาเพื่อนที่ Coventry ก็เดินทาง 1 ชั่วโมงจากสถานีอุสตันไปที่ Coventry ค่ะ มากับพี่ออม
ไม่ไกลเลยเนาะซิสโมเนาะ
ไปถึงที่ Coventry แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
สถานี Coventry ใหญ่มากค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนว่าขึ้นรถบัสที่ไหน ซีดป้ายรถเมล์อยู่ตรงนั้นเลย
นี่ค่ะไปอันนี้ขึ้นบัสนะคะแล้วก็ลงตรง นี้ อ่านไม่ออกอีก <laughs> ลินเกต ถึงแล้วค่ะ
จริงๆเราอาจจะลงผิด เพราะว่าเราไม่ได้กด ว่าเป็น Warwick Business School
นี่นะคะจริงๆลงตรงนี้น่าจะใกล้ Business School ที่สุดเนาะ
ใช่ เพราะเราต้องการไปถ่ายรูปกับป้าย Main Campus ไม่ได้มีว่าแบบลงผิดหรืออะไรหรอก <laughs> Warwick Business School
ค่ะที่ซิโมมาเจอเพื่อนแล้วก็เจอเพื่อนแล้ว
เจอกันแล้วเพื่อนยากอยู่ไทยไม่เจอนะคะ มาเจอที่อังกฤษ
ค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกเซียค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Warwick Business School ค่ะ สาขา Business with Marketing ค่ะ
ค่ะเรียนคอร์สนี้เป็นยังไงบ้าง
คอร์สนี้ใช่ไหมคะ มันก็โอเคนะคะ คือนอกจากที่เราจะได้ความรู้ด้าน Marketing แล้วอะเรายังได้แบบความรู้ในด้าน Business ด้วย เหมือนเราได้เรียน Accounting ด้วย แล้วก็มี Economics ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนแรกนะที่คาดหวังว่าเอ้ยมาเรียนอังกฤษอะเราก็คิดว่าแบบเอ้ยมาเรียนชิลๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปอโทเรียน3-4วันจิบชา แต่จริงๆแล้วคือแบบเปิดมาก็คือ 5 วันจ้า เทอมแรกคือเรียน 5 วันเลยค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นเทอม2เนี้ยก็ค่อยๆลดลงเหลือ3วันบ้าง 4 วันแล้วแต่ schedule ของแต่ละวิชาเลย จุดเด่นของbusiness school ที่เนี่ยคือเขาจะให้เราเลือกได้ว่าเวลาเราจบอะเราจะเลือก dissertation หรือว่า business in practice อะซึ่งตัวมุกอะเลือก
อืม
business in practice ไป เอาจริงๆอะจุดที่เลือก
เออ
ที่เนี่ยก็คือเพราะว่ามี BIP ก็คือ business in practice เนี่ยแหละคือเหมือนเขาอะจะให้
เออ
run simulation กันเอง แล้วเราก็แบบฟอร์มทีมกันประมาณ 8 คนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแต่ละ
อ๋อ
role อย่างเช่น marketing innovation
อืมอืมอืม
HR มี finance อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาฟอร์มกัน
อืม
run business จริง
อืม dissertation อ่ะเราทำของเราคนเดียวแล้วเราก็แบบ
เราต้องคนเดียว
research แล้วก็ทำ interview แต่ว่า business in practice อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแบบ
เหมือนให้เราทำ business จริงๆเงี้ยค่ะว่าแบบเราวางแผนยังไงภายใน3ปี5ปีเพื่อจะแบบได้
เออ อืม เออ อืม
ให้มันประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็จะอีก
เออ
week กว่าก็จะได้เริ่มทำแล้วอะเดี๋ยวก็จะได้เจอเพื่อนที่อยู่ในทีมเดียวกันก็น่าจะสนุกคิดว่า
อ๋อ ดีอ่ะ เออ <laughs> เออเมาส์มอยอยู่เมืองนี้เป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆนะเมืองนี้ค่อนข้างเงียบสงบถ้าคนที่ชอบอะไรที่แบบสงบอะไรเงี้ยก็จะชอบเมืองนี้ได้โฟกัสกับการเรียนใช่แต่ว่าถ้าแบบอยากไปเที่ยวอะไรที่แบบพอมีความเป็นเมืองหน่อยเงี้ยเราก็สามารถไปเบอร์มิงแฮมได้ภายใน20นาที
อ่า อืม เออเออ อืม ส่วนใหญ่เราเรียนตึกนี้
ใช่เรียนตึกนี้เลย
อืม
ก็ facility ค่อนข้างจะครบครันนะคะที่นี่ห้องเรียน
อืม
น่าเรียนค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับลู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 เรียนที่ Warwick เหมือนกันอันนี้
สวัสดีชื่อลูลูนะคะ ตอนนี้เรียนที่ Warwick Business School เรียนคณะ Management of Information Systems and Digital Innovation ค่ะ ตอนป.ตรีลูลูเรียน Hotel Management ที่สวิตเซอร์แลนด์
อืม
แล้วก็ทำงานที่ไทย ทำ e-commerce 5 ปีก่อนมาเรียนป.โทที่ Warwick อะค่ะ
แล้วคอร์สของลูลูนี่ require ประสบการณ์การทำงานมาก่อนปะ
ไม่ require อะค่ะ จริงๆ
อ๋อ
คณะนี้เขาจะรับ นักเรียนมาจาก background ซึ่งถ้าไม่เคยเรียน
อ๋อ
computer science หรือว่า digital หรือว่า programming เขาก็รับอะค่ะ ก็มีเพื่อนเคยทำงาน แต่ก็มีเพื่อนเพื่อนเยอะที่ไม่เคยทำงานเลย
อืม
ถ้ามีประสบการณ์ทำงานคิดว่าจะช่วยได้เยอะ เพราะว่าจะเข้าใจว่า
อืม
ดิจิทัลกับ innovation คืออะไรบ้าง ก็ต้องพยายามเรียนแล้วก็ไปอ่านหนังสืออะไรเนี่ยค่ะ
อยากรู้ว่าเรียนกี่วันอะ
ก็มีเลคเชอร์ทุกวันเลยอะค่ะ บางวันจะมีแบบ3เลคเชอร์หรือว่า seminar แล้วบางวันมีแต่เลคเชอร์เดียวอะไรเงี้ย
เรียนหนักอยู่เนาะแล้วแต่ละวิชามันมี recording ป่ะคะ
ถ้าเป็นเลคเชอร์จะมี recording แต่สำหรับ
อืม
seminar จะไม่มีนะคะ
seminar เขาเน้นอะไรบ้าง
ส่วนมากจะเป็นแบบ case study analyze ถ้าเป็นแบบ programming อาจารย์จะให้ นักเรียนเขียนโค้ด
สายงานในอนาคตที่จบไปอ่ะมันจะเป็นประมาณไหนอ่ะ
ก็มีเพื่อนเพื่อนสนใจเข้าแบบ consulting อะค่ะ
อื ม
แล้วก
อืม็
project management หรือว่าแบบ e-commerce online commerce ก็ได้อะค่ะ
อืม แล้วลูลูชอบอะไรประทับใจอะไรในมหาลัยนี้
อย่างแรกคือคิดว่ามหาลัยสวยนะคะ คือใหม่แล้วก็ตึกก็ใหม่อะค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือคิดว่า มาเรียนที่ Warwick Business School จริงๆ ต้องเรียนหนักมากถ้าอยากแบบ
อืม
challenge ตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองมาเรียนที่ Warwick ดีมากค่ะ
แล้วก็ที่นี่ใกล้ลอนดอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แนะนำแนะนำมากๆเลย
ขอให้ได้งานประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกเก่งมากเลยอ่ะที่ฟังคือเก่งมากๆอ่ะปรบมือให้เลย
เออเก่งมากเลยอ่ะ
สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจไปเรียนต่อทางพี่ Mango นะคะ เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการนะคะ บริการของทาง Mango นะคะ ฟรีทุกขั้นตอนเลยค่ะ